สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายค่ะ FC ค่ะวันที่ 26 ธันวาคม 2567 นะคะทุกคนวันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านขาสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 25 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 25 นะคะ จะให้เด่น 1 และ 0 รอบเช้ามา 4 3 9 0 4 เด่นมา 0 เข้าคู่ 0440 เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ FC ขา เด่นรอบบ่ายนะคะ รอบเช้าเลขเด่นประจำวันมาทั้ง 9 และ 4 นะคะทุกคน รอบบ่ายจะให้ 0 และ 9 มา 3 1 0 3 3 เข้าคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 1 0 0 1 พี่น้อง 1 กับ 0 เนาะค่ะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันรอบบ่าย 4 กับ 9 หลุดหมดนะคะ เอาเข้าไปดูต่อพี่น้องวันที่ 26 นะคะ ถ้าชอบก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ FC ค่ะสำหรับวันที่ 26 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ 9 และ 8 เรามาดูความน่าจะเป็น 90 99 95 94 93 98 8 ค่ะ FC ขา 80 85 84 83 81 87 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 0 และ 9 ค่ะทุกคน 0 นะคะ FC ขา 08 00 05 01 03 02 9 ค่ะ 90 99 98 95 91 93 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะทุกคนค่ะวันนี้ 9 เบิ้ลนะคะ ถ้า FC ชอบเบิ้ล 99 ก็ตามได้นะคะ ความเป็นไปได้วันนี้ ความเป็นไปได้เลขเบิ้ลก็มีนะคะ ทุกคนที่จะมาเนาะค่ะ 98 09 นะคะ 99 90 99 98 80 นะคะ 9 กับ 0 รอบ 0 กับ 9 รอบบ่าย 08 90 99 98 นะคะ FC ขานี่ก็คือ คู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่ 5 กับ 0 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล 55 เลข 5 และเลข 0 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 9 และ 8 เด่นประจำวันอยู่ที่ 5 และ 0 นะคะ ทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ ทุกคนวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะ 9 ค่ะ 95 59 90 09 ติดคู่ตัวเด่น 90 09 8 ค่ะ 85 58 80 08 ติดคู่ตัวเด่น 80 08 นะคะ 0 กับ 9 รอบบ่ายและ 5 กับ 0 เป็น 05 50 00 นะคะ ทุกคนติดเลขเด่นประจำวันนะคะ 0550 9 ค่ะ 95 95 59 90 09 ติดคู่ตัวเด่น 90 09 เนาะค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ FC คะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าคะ ถ้า FC ชอบ FC ค่อยตามนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ท่านไหนไม่ชอบเลย คู่ที่ใจจับให้นะคะ ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ทุกคน คนเฮามักบ่คือกันพี่น้องดวงคนเราก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนสมมุติว่าดูมาทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ทุกคนเข้ามาวันที่เราไปลองดูหลุดก็มีนี่คือดวงนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนนะคะ ทุกคนวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ